มีปรากฏการณ์ประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้เกิดขึ้นณฟาร์มเกรวูดในค่ำคืนของวันที่ 7 สิงหาคม ครอบครัวเชอร์มานได้พบเห็นแสงสว่างอยู่บนท้องฟ้า แสงนั่นลอยเหนืออยู่บริเวณทุ่งข้าวโพดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และไม่สามารถระบุทิศทางได้ และไม่นานนักแสงเหล่านั้นก็ได้หายไป ปรากฏการณ์แปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันของแต่ละคืน เป็นระยะเวลากว่า 5 คืน จากคำบอกเล่าของเจ้าของฟาร์ม สัตว์ต่างๆที่อยู่ในฟาร์มต่างมีพฤติกรรมที่แปลกไป สุนัขมีพฤติกรรมที่ดุร้ายมากขึ้น พยายามที่จะจู่โจมแล้วก็กัดเขา ลูกๆของพวกเขาบอกกับเขาว่าเห็นใครสักคนเดินอยู่ด้านนอกหน้าต่าง ปีเตอร์เชอร์แมนผู้ซึ่งเป็นชาวไร่ในพื้นที่ เขากล่าวว่าได้พบเห็นกับรูปร่างอันแปลกประหลาดที่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่มนุษย์ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้มันคือเรื่องอะไรกัน หรือว่านี่จะเป็นสัญญาณการบุกรุกของเหล่าเอเลี่ยนกันแน่ เทเลอร์ฟ็อกซ์นักข่าวจากสำนักพิมพ์หนึ่งได้เดินทางมาที่ฟาร์มเกรวูดเพื่อที่จะเก็บรูปภาพและเขียนรายงานลงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น และนักข่าวคนนั้นก็น่าจะเป็นเราเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเพลสจาก Channel PLNPLY และนี่คือ demo ของเกมที่มีชื่อว่า They Are Here Alien Abduction ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงมากเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็น่าจะมาถึงณยังฟาร์มเกรวูดแล้วนะครับ มี task ขึ้นมาเราต้องไปคุยกับ คุณปีเตอร์เชอร์แมนที่เป็นชาวไร่นะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ สำนักข่าวอะไรนะ One News เหรอ เฮ้ย ช่องอันนี้หรือเปล่าเนี่ย ช่องวันนะฮะ <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรามาคนเดียวเหรอ แล้วทำไมเราไม่ปิดไฟรถครับเนี่ย ถ้าทำแบบนี้กลับมารถสตาร์ทไม่ติดนะ บอกเลยว่ามันแบบเปลืองแบตเตอรี่ นี่ไง อุ๊ย อยู่ดีๆก็ pan ขึ้นมา โห มีให้กดถ่ายรูปด้วยนะครับเนี่ย ดวงไฟ3ดวง คลิกซ้ายไปทีนึงครับ เป็นรูปภาพ อ๋อ เอาไว้ติดในหนังสือพิมพ์นะครับ ตอนเราเขียนรายงานข่าว ไอ้ดวงไฟ3ดวงนี้หรือเปล่า ที่แบบว่า เขาบอกว่ามันปรากฏการณ์แปลกประหลาดนะฮะ คลิกขวาซูมได้นะครับ ตรงนี้มีป้าย Sherman's House ต้องเดินเข้าไปในบ้านตรงนี้ โอ้โห เป็นไร่ข้าวโพดนะครับ บ้านนี้เขาทำแบบเป็นอาชีพเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพด บรรยากาศทำไมตรงนี้มันน่าโดน เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร อะไรมาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรโถเพิ่งมาใจเย็นๆ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห หุ่นไล่กา ผมนึกว่าอะไร <laughs> เป็นดำๆ อันนี้โน้ต ใครมาเขียนโน้ตไว้วะเนี่ย อ่านแป๊บหนึ่งครับ คุณฟ็อกซ์เราได้นัดกันไว้ แต่ว่ามีบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้น ลูกสาวของเราน่ะหายตัวไป ภรรยาของฉันเข้าไปในเมืองเพื่อไปขอความช่วยเหลือ ฉันกับลูกชายของฉันเนี่ยออกไปในฟาร์มเพื่อที่จะไปหา เราก็เลยทิ้งโน้ตนี้ไว้ให้คุณกับตำรวจในกรณีที่เราไม่ได้เจอกันนะ ระวังตัวด้วยจากปีเตอร์เชอร์มาน โอ้โห แสดงว่ามีการลักพาตัวเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชม มีทักขึ้นมาครับตรงนี้บอกว่าให้เราต้องเข้าไปสำรวจบ้าน เดี๋ยวเราเป็นนักข่าว โอ้โห มาขนาดนี้แล้วยังจะต้องไปสำรวจอีกเหรอ มันไม่เรียกว่าเสียมารยาทใช่ไหมแบบนี้ ได้เลย ดูเริ่มที่โทรศัพท์ อือหือ ใช้ไม่ได้ บอกเลยว่ามีเสียงมีคลื่นรบกวนนะครับ ซึ่งไม่น่าจะใช่ฝีมือของมนุษย์ชัวร์ๆเพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตปิดประตูนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักข่าวอย่างเรา เริ่มจากไหนทางขวาเป็นตู้เย็นเดี๋ยวนะ ทางซ้ายเปิดได้ เปิดไม่ได้ แล้วก็มาที่โต๊ะ มีอะไรเนี่ยหนังสือพิมพ์เหรอ ดูซิ หนังสือพิมพ์เก่านะครับ เป็นหนังสือพิมพ์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ UFO นะครับ แล้วก็ Crop Circle ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่ามีการพบเห็นกันเรื่อยๆนะฮะในแต่ละรัฐของอเมริกา ทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้นะ นั่นสิครับ ดูเหมือนว่าจะเพิ่งมีการกินดินเนอร์นะฮะ พิซซ่าสำหรับบ้านหลังนี้ ตรงหน้าต่างนี่ไม่มีอะไรนะ ด้านนอก คือมันมืดมากคุณผู้ชม มีเสียงน้ำหยด น่าจะไม่มีอะไรให้สำรวจเลยหรือเปล่า ตู้เย็นเปิดได้ไหม ไหนดูซิ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห เสียงตู้เย็นเหรอ <laughs> ผมก็ตกใจ อันนี้รูปภาพน่าจะเป็นรูปภาพ Family ของคุณเชอร์มานนะครับ หรือว่าสมาชิกครอบครัว มีกัน4คนหรือเปล่า น่าจะเป็นลูกชายลูกสาวนะครับ แล้วก็พ่อแม่ นี่ไง ลูกชายลูกสาวแล้วก็พ่อแม่นะครับ เป็นครอบครัวที่มีทั้งหมด4คน อันนี้เป็นปลาวาฬ โอเค น่าจะต้องได้ขึ้นไปด้านบน ไปกันเลยครับ จะว่าไปแล้วภาพสวยมาก เนี่ยผมชอบมาก คือมัน โอ้โห สวยจริงฮะ เดี๋ยวดูตู้สิ ตู้ชั้นมีอะไรหยิบจับได้ไม่ได้ อันนี้รูปภาพหยิบได้อยู่ น่าจะเป็นรูปพ่อกับลูกนะครับ ผมว่าใช่ชัดเจน พ่อก็เป็นชาวไร่ชัวร์ๆเลย ปีเตอร์นะครับ ไม่ใช่จอห์น ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งรูปนะฮะ น่าจะเป็นรูปน้องหมาพันธุ์ลาบราดอร์หรือเปล่า น่าจะของบ้านหลังนี้นะครับ นาฬิกาก็หยิบไม่ได้ ฝั่งนี้ อันนี้คืออะไรอะ ถังดับเพลิงเหรอ แดงๆนะครับ แต่หยิบไม่ได้ อันนี้มีรูปสัญลักษณ์ไฟฟ้า หรือว่าที่ควบคุมไฟ ด้านนอกยังไม่มีอะไรนะ อย่าเพิ่งมีตัวอะไรมาวิ่งไล่จับกันนะ ไม่เอา มีประตูซ้ายครับ ไหนดูสิ เปิดได้เว้ย โอเค ดูลักษณะ มีตุ๊กตาด้วย น่าจะเป็นห้องลูกนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ห้องใหญ่กว่า เฮ้ย เดี๋ยวผมไปดูห้องใหญ่ก่อนแล้วกัน ห้อง อ๋อ นี่น่าจะห้องพ่อแม่หรือเปล่า เฮ้ย รูป โอ้โห รูปเอเลี่ยน ใช่ปะเนี่ย ใช่ครับรูปเอเลี่ยนจริง หรือว่าพวกเขากำลังหาข้อมูลครับเนี่ย Grey Skin โอ้โห ชัดเจนวิกิพีเดีย นี่มันเป็นน่าจะเป็นข้อมูลของพวกเอเลี่ยนนะฮะ ไม่แน่ใจว่าใครมาเขียนไว้มีโน้ตด้วยเหรอ ฉันได้ศึกษาหลายอย่างเกี่ยวกับเจ้าสิ่งพวกนี้ พวกมันถูกเรียกว่า The Greys หรือว่าพวกผิวสีเทานะครับ พวกมันไม่ได้ตัวเล็กแล้วก็ตัวสีเขียว แต่ว่าตัวใหญ่น่าขนลุก แล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายด้วย ลักษณะของพวกมันก็คือจะมีหัวที่ใหญ่ไม่สมส่วนไม่เข้ากับตัวนะครับ มีหัวที่ไม่มีผมด้วย มีดวงตาที่ดำมืดแล้วก็เบ้าลึก มีผิวสีเทาแล้วก็แขนขาค่อนข้างที่จะยาว เสียงก็แปลกประหลาด เอเลี่ยนพวกนี้จะดุร้ายกับคนมาก มันมักจะมีจุดเริ่มต้นก็คือมีแสงสว่างจ้าอยู่บนท้องฟ้านะครับ ใกล้บริเวณบ้านคน จากนั้นคนที่อยู่บริเวณใกล้ๆก็เริ่มที่จะมีอาการเลือดกำเดาไหลนะครับ มีอาการปวดหัว แล้วก็มีเสียงเหมือนผึ้งนะครับอยู่ข้างๆหู สัตว์ต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะมีอาการอาละวาดนะฮะ ต่อมานะครับผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็จะมีความทรงจำที่เริ่มเลอะเลือน พอทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ผู้คนก็จะพบว่าตัวเองมาปรากฏอยู่ในสถานที่ที่คาดไม่ถึง เช่นกลางทุ่งหญ้าหรือว่ากลางถนนที่ห่างไกลจากตัวบ้านของตัวเองเป็นกิโล ผู้คนบางส่วนก็จำได้ว่าตัวเองเหมือนจะได้รับประสบการณ์อันน่ากลัว เหมือนกับว่าเอเลี่ยนได้เข้ามาควบคุมจิตใจของพวกเขาแล้ว แล้วก็ยังพบเครื่องหมายประหลาดอยู่บนร่างกายของพวกเขาอีก โอ้โห ผมบอกเลย มันน่าจะจับไปแล้วฝังอะไรลงในตัวหรือเปล่าฮะเนี่ย โอเค มาดูรูปภาพ ภาพเอเลี่ยนออกมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเนี่ย ทำไมมันดู real จังเลยอะ เนี่ย ภาพนี้ก็อีก มาจากอีกหนึ่งอินเทอร์เน็ตนะครับ เหมือนผมเคยเห็นภาพพวกนี้นะ เหมือนกับเขาเอาพวกภาพเก่าๆที่เคยเป็นข่าวเอเลี่ยนเอามาใส่ในเกมหรือเปล่า โอ้โห มันหลอนนะ โอ้โห รูปนี้เหมือนผีเลยแต่หลอนกว่าผีนะครับ คือถ้าจะให้กลัวเรื่องอะไรเนี่ย เรื่องเอเลี่ยนนี่มัน โอ้ย ข้างนอกยังไม่มีอะไรนะ คือเอเลี่ยนมัน ผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้นะ อะไรเนี่ย มี ไดอารี่นะครับ ชาวนา ตอนเขายังเป็นเด็กเหรอ ฉันเจอไดอารี่เก่าๆของฉัน ตอนนั้นน่ะ ฉันเป็นเด็กอายุ 15 ปี ฉันลืมไปได้ยังไงนะ วันนั้นน่ะ เป็นวันที่ฉันหวาดกลัวที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันเห็นเอเลี่ยน แล้วพ่อกับแม่ฉันเนี่ยก็คิดว่าฉันโกหก แต่ว่ามันคือเรื่องจริง ฉันน่ะนั่งตกปลาอยู่ที่ท่าเรือร้างริมแม่น้ำ แล้วจู่ๆก็มีเสียงคำรามมาจากด้านหลัง ทำให้ฉันหูอื้อ ฉันก็เลยได้หันไปดู แล้วก็ได้พบกับอะไรบางอย่างที่มีลักษณะเป็นจานใหญ่มาก และมีแสงกระพริบ4ดวง วัตถุนั่นลอยอยู่เหนือพื้น แล้วอยู่ดีๆ ฉันก็รู้สึกว่ามีแรงบางอย่างทำให้ฉันราวกับว่าจะลอยขึ้นอยู่ในอากาศ จากนั้นรอบตัวฉันก็มีแต่แสงสว่างจ้าไปหมด ทำให้ฉันมองอะไรไม่เห็น แล้วก็ดูเหมือนว่าฉันจะหมดสติไป ฉันจำได้ว่าฉันเห็นเอเลี่ยนทั้งหมด 3 ตัว ผิวสีเทา ดวงตาใหญ่มาก มันวางฉันอยู่บนโต๊ะ เหมือนกับว่าฉันจะโดนตรึงไว้อยู่บนโต๊ะ พวกมันกำลังยืนมุงฉันอยู่ และดูเหมือนว่ามันกำลังสื่อสารกันด้วยการใช้โทรจิต จากนั้นหนึ่งในพวกมันก็เดินมาที่ฉัน แล้วก็ทำอะไรบางอย่างกับหัวของฉัน ฉันจำอะไรไม่ได้อีกเลย แล้วฉันก็ได้ตื่นขึ้นที่ท่าเรือในช่วงเย็นของวันนั้น และฉันก็กลับไปที่บ้าน ในขณะที่ฉันกำลังเดินกลับบ้านนั้น ฉันก็มีอาการมึนหัว รู้สึกกับว่าตัวเองกำลังฝันกลางวันอยู่ ตอนกลับไปถึงที่บ้านแล้ว ฉันก็พบว่าร่างกายของฉันน่ะมีรอยแผลเต็มไปหมดเลย แล้วก็พบว่ามีรอยเหมือนเป็นรูเล็กๆอยู่ที่หลังหูของฉัน2รู นี่มันอะไรกันนี่ ฉันกลัวที่จะนอนหลับแล้ว โอ้โห อันนี้คือถ่ายหลักฐานจัดไปครับ แก๊ก เราได้หลักฐานเอาไปเขียนข่าว แสดงว่าเจ้าของบ้านน่าจะโดนจับไปฝังชิปสักอย่างนะครับ ติดตามสมอง ตู้มีอะไรไหม เฮ้ยเดี๋ยว ขนาดแบบนี้ โอ้โห อย่าบอกนะว่า gameplay เกมเต็มจะมีให้แบบเล่น Hide and Seek ซ่อนแอบกัน แต่ว่า demo นี่อย่าเพิ่งมีได้ไหม ขอร้องละ โอเค ไปดูห้องเล็กนะครับ ห้องนี้ผมเห็นตุ๊กตาด้วยน่าจะเป็นห้องของลูกเขาเนี่ย โอ้ย โอเค มาดูดิ เฮ้ย ทำไมมันสว่างวะตรงเนี้ย มีหน้าต่าง เฮ้ย สูงจัง อันนี้ปีนเข้าหรือปีนออกวะ ถ้าเกิดว่าปีนออก เขาจะออกไปทำอะไรอะโธ่ โต๊ะมีกระดาษ อันนี้มีรูปภาพเหรอ โอ้โห รูปวาดของเด็กนะครับ น่าจะเป็นของลูกสาวที่หายตัวไป ในรูปมันจะมีหมาเห่าตัวอะไรไม่รู้อยู่ด้านนอก โอ้ แล้วโบกมือบายบายด้วย เฮ้ย ด้านหลังมีแล้วมันฆ่าหมาเหรอ โอ้โห ไอ้หมอนี่โดนพรบสัตว์แน่นอน ไม่รอดหรอก แกไม่รอดแน่ เอเลี่ยน มีอะไรในไดอารี่อีกแล้วเหรอ เป็นโน้ตนะครับ น่าจะเป็นโน้ตจากคุณพ่อ นี่เป็นห้องนอนของลูกสาวฉัน ในคืนนั้นน่ะ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ ฉันก็เลยเข้ามา แต่พอฉันเข้ามาเธอก็ไม่อยู่บนเตียงแล้ว แล้วก็หน้าต่างน่ะเปิดอยู่ ฉันคิดว่าพวกมันจะต้องลักพาตัวเธอไปแล้วแน่ๆเลย โอ้โห แสดงว่า เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย แสง มาทั้งแสงและเสียง อุ้ย เดี๋ยว อะไร ใจเย็น เพื่อน อย่า อุ้ย โอ้โห อะไรวะ อะไรไฟดับทั้งบ้านเลย เปิดไฟกด F จัดไป กูมี flashlight ด้วยเหรอวะเนี่ย ไฟฉายสว่างมาก เฮ้ย ยังไง อันนี้รูปยังไม่ดูก่อนได้ไหม รูปอะไร รูป น่าจะรูปลูกสาวนะครับ ชัดเจนผมว่าใช่ ยังไงต่อวะเนี่ย เอายังไงต่อวะเทเลอร์ฟ็อก เพื่อน ไปดูด้านนอกเหรอ โอเค ด้านนอกก็ด้านนอก ฮัลโหล มีใครเข้ามาไหมครับ ฮัลโหลเฮ้ยเดี๋ยว ปิด ปิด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 กูปิดปิดโอ้โหมันอยู่ไหนวะ เสียงอะ เฮ้ยอันนี้หลอนจริง เสียงแบบ เสียงเมื่อกี้มันอยู่แถวเนี้ยอย่าบอกนะมันเข้ามาในบ้านแล้วเสียงอะไรว่าเสียงเหมือนวิทยุเลย เดี๋ยวแล้วเอาไงอะ อันนี้คือต้องซ่อนต้องอะไรไหมครับ ไม่รู้ฮะตอนนี้แต่โอ้โห ไฟดับแล้วดูได้ไหมไม่ได้เว้ยกดอะไรไม่ได้เลย ด้านนอกก็ ไม่รู้แหละแถวนี้มืดไปหมด ต้องลงไปด้านล่างเหรอวะ โอ้โหเฮ้ย เสียงใครเปิดประตู ประตูบานไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้มันไม่ล้มนี่ เก้าอี้มันไม่ล้มหรือผมจำผิดว่าต้องไปกอเทปดูแล้วบ้างเนี่ย โอ้โหอันนี้ก็ล้มผมว่าใช่ อย่าบอกนะมันเข้ามาแล้วเอ้ย เดี๋ยว ประตูเปิดบานนี้ ชัวร์เลย มันเข้ามาแล้วหรือเปล่าวะ มันเข้ามาแล้วหรือเปล่าโอ้ย ห้องนี้มันไม่เปิดนี่ใช่ปะตอนผมมาตอนแรกอะปิดประตูก่อนด่วนเลย โอเคยังไงต่อ ทางซ้ายมีประตูเปิดไม่ได้ทางขวามา เดี๋ยวนะ ทางขวามีอะไรให้ดูไหมครับด้านหลังดูเหมือนจะมีรูปภาพรูปอะไรวะเนี่ยทำไมมันจ้าจังเลยรูปภาพปลาตายกันเป็นระนาว และอันนี้ล่ะ อันนี้ไม่รู้สัตว์อะไรน่าจะเป็นสัตว์นะครับเป็นซาก มันไกลเหลือเกิน ไฟก็จ้าเหลือเกินอันนี้รูป เอ้ย วัวเป็นๆอย่าบอกนะ ว่าฝีมือเอเลี่ยนแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียวอะ อันนี้คืออะไร ดูเหรอ ใส่เทป โอ้โห จานบิน เพิ่งเจอปรากฏการณ์หน้าสิวหน้าขวานยังจะมาดูอะไรอีก เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนผมคิดไปเองว่าผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรโอเคเรามาดูหนังดีกว่าคุณผู้ชมมา หมุนติ้วติ้วมาแล้วมันคือหนังเรื่องอะไรวะเนี่ย แล้วพี่แกลงจากรถ ลงไม่ทำไมไม่มีหัวทำไมอ้าว ทำไมมีแต่อ๋อ คือทีวีมันไม่ดีนะ อันนี้ลงไปทำอะไรอะ แล้ว what ฮะ อะไร เสียงอะไรวะ อันนี้คือเสียงในเทปหรือเสียงในนอกเทป อะไรวะนะ เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ย อะไร อะไรนักหนาวะ เป็นผีหรือเป็นเอเลี่ยนทำไมมันน่าตกใจขนาดนี้ What ยังไงต่อ ดูไม่ดูแล้วไม่ดู ยังไงครับเนี่ย เฮ้เอา ประตูเปิดได้เองโอ้ยน่ากลัวกว่าผีอีกนะเอเลี่ยนเหมือนจะมีกระดาษอยู่ด้านในกระจกเดี๋ยวนะห้องน้ำมาดิ เดี๋ยวผมมาดูแป๊บนึงนะ ห้องน้ำครับ ไม่ต้องมาอ่านโน้ตอีกแล้วปิดประตูดูสิโน้ตอะไรอ่านเลยตอนที่ฉันเป็นเด็กน่ะฉันมีอาการปวดหัวที่คอยกวนใจฉันมาตลอดแล้วทุกวันนี้มันก็ยังทำให้ฉันทุกข์ทรมานอยู่ฉันไปหาหมอน่ะมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วแต่ว่าไม่มีใครให้คำอธิบายได้เลยว่ามันเกิดจากอะไรตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมหมอถึงไม่เรียกอาการของฉันว่าไมเกรนคำตอบน่ะง่ายมากเลยฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นสาเหตุมาจากตอนที่ฉันโดนลักพาตัวไปนั่นแหละฉันเพิ่งมานึกเรื่องนี้ออกตอนที่ฉันเจอไดอารี่เก่าๆของฉันนั่นน่ะเป็นตอนที่ฉันเริ่มมีอาการไมเกรนแล้วก็ร่องรอยที่หลังหูของฉันน่ะอาจจะเป็นการทิ้งร่องรอยของพวกมันไว้ก็ได้ฉันมั่นใจแล้วว่ามันจะต้องฝังเครื่องติดตามหรือว่าเครื่องส่งสัญญาณอะไรต่างๆไว้ในตัวฉันฉันคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆฉันไม่ได้บ้า แน่นอนเพื่อน อะไรอะแพนลงมาให้ดู ในขวดมีอุปกรณ์แปลกๆเฮ้ยไอ้นี่หรือเปล่าวะที่เขาบอกว่ามันฝังอยู่หลังหูแสดงว่าเขาผ่าออกมาเหรอ โอ้โหผมว่าใช่ไอ้นี่แหละแล้วมันมีเนี่ยไอ้มีดผ่าตัดอยู่ในซิงค์อะ เฮ้ย อันนี้ก็เป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับของพวกเอเลี่ยนเนี่ยคือทำไมเราไม่ถ่ายรูปไว้วะ ฮะ แต่ตอนนี้ เสียงอยู่ไหนอะ เสียงอยู่ไหนด้านบนเหรอ ด้านบนหรือด้านนอกหรือนอกห้องอะไรยังไง เอายังไงดีวะเนี่ยหรือว่าผมต้องทำยังไงต่อวะ อย่าบอกนะว่าต้องจุกกลับไปที่รถตัวเอง ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้แหละเปิดประตู มา ฮัลโหล อยู่ไหนอะเฮ้ อะไรอยู่ดีๆก็มืด เฮ้ย อะไรเพื่อนอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีนะ โอเคน่าจะคิดไปเองนะครับ น่าจะไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยอันนี้ไม่น่าคิดไปเองแล้ววิ่งมาที่หูเลยเฮ้ยเมื่อกี้มันมืดน่ะ เนี่ยเมื่อกี้มันมืดตรงเนี้ย อะไรวะ โอ้โหมันดักตบหัวผมแน่เลยด้านนอกเนี่ย เฮ้ย เอาดีเอาเปิด อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด อะไรจะเกิดก็ต้องโอ้โหกูตกใจนี่อีกแล้วไอ้หุ่นไล่กา ไล่กูก่อนเลยตัวแรกเลยเป็นกา ไปไหนแล้ว เฮ้ย เสียงแบบ แอมเบียนเงียบไปแล้วคุณผู้ชมแผนขึ้นมาให้ดูอะไรเนี่ย ให้ซูมนะครับ จัดไปอะ what เดี๋ยวนะ แล้วอยู่ดีๆสัญญาณเตือนภัยเอ้ยเตือนขโมยนะครับสัญญาณขโมยอย่าบอกนะว่ามันไปรอเราอยู่ที่รถ โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวทำไมเสียงมันยืดแบบนั้นล่ะเพื่อนฮะอะไรโอ้โห บอกเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยววิ่งไปที่รถวิ่งไปที่รถกดชิปวิ่งไปที่รถแต่ตอนนี้หน้าผมขาวมากผมไม่รู้ว่าเป็นขาวเพราะ flashlight หรือว่าเพราะอะไรผมวิ่งไปที่รถแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้เราน่าจะสตาร์ทรถเพื่อนอยู่ไหนวะ ฮะ อย่ามานะ เนี่ยบอกแล้วไม่เคยจำว่าให้ปิดไฟหน้ารถ เนี่ยเห็นไหมมันสตาร์ทไม่ติดอะไรอะเฮ้ย โอ้โห ขนาดใหญ่อลังการมหึมามหึไปบอกเลยว่า จานบิน อันนี้มาแค่เขาเรียกว่า อันเดียวเหรอทำไมมีไฟหลายดวงแค่ยานลำเดียวเหรอแล้วเมื่อกี้หมายความว่าไงมันลอยไปหนึ่งอุ้ย โอ้โห ขออนุญาตซูมดู เห็นแบบนี้รู้สึกว่าเอ้า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ They Are Here Alien Abduction นะครับเป็น demo ที่สนุกมากครับผมอยากเล่นเกมเต็มเลยอ่ะคือมันดูมีการวางพล็อตวางเนื้อเรื่องให้มีความมึนบิ้วให้ผู้เล่นรู้สึกว่าอินในสถานการณ์นะฮะเกมนี้ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายที่ชัดเจนนะครับเห็นบอกว่าจะวางจำหน่ายในปีหน้าแต่ก็ได้ปล่อยตัวที่เป็นปฐมบทนะครับหรือว่า prologue ออกมาให้ลองได้เล่นกันแล้วนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปลองดูนะว่า prologue ของเกมนี้จะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ